สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำโต๊ะนะครับ นั่งเล่นนะครับ หรือโต๊ะ อ่าเอาไว้วางกาแฟนะครับ อุปกรณ์เราก็มีนะครับ เป็น ยางเก่านะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี เหล็กเส้นนะครับ แล้วก็จะมียางอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะเล็กกว่ากันนะครับ เพื่อไว้เป็นฐาน แล้วก็มีท่อ พี วี ซี นะครับ ง่ายๆครับ เราหาอุปกรณ์ที่เราทิ้งแล้วนะครับ มาทำเป็นโต๊ะนะครับ ลองดูครับว่าจะ ออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะ วางเศษกระเบื้องลงไปนะครับ ต้องวางคว่ำลงครับเพื่อเอาไว้หงายขึ้นนะครับ เวลาเราทำเสร็จ เขาก็จะหงายขึ้นนะครับ นี่ครับเราก็นำเศษกระเบื้องนะครับ มาวางครับ จากนั้นเราก็จะทำการเทปูนลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเทปูนนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เหลือแค่ รอเวลาให้ปูนแห้งนะครับ นี่ครับหลังจากที่ปูนเราแห้งนะครับ เราก็จะได้เป็นโต๊ะนะครับ เพื่อวาง พวก กาแฟนะครับ หรือโต๊ะ ไว้นั่งเล่นโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ผมก็จะทำการ ใช้แปรงครับมาขัดนะครับ เพื่อ ให้เห็นเงานะครับ ให้เห็นกระเบื้องนะครับ ดีๆนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราล้างปูนออกนะครับ ก็จะเห็นกระเบื้องนะครับ ที่เราวางลายไว้นะครับ ก็สวยงามนะครับ จากนี้ไปนะครับ เราก็จะทำความสะอาด ยางรถนะครับ เพื่อ ให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็จะเก็บ งานนะครับเลาะๆขอบนี้นะครับ โดยที่เราจะ เอาปูนนะครับ มาทำการ ใส่ตามขอบนะครับ เพื่อให้เต็มนะครับ นี่ครับเป็น โต๊ะวาง ถ้วยกาแฟนะครับ หรือโต๊ะนั่งเล่นนะครับ จาก ยางรถเก่าครับ เป็นรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับก็สวยงามนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บขอบเรียบร้อยครับ ก็รอแค่ปูนแห้งนะครับ เราก็จะ เช็ดทำความสะอาดขอบยางนะครับ ส่วนขาข้างล่างเราก็ได้ทำการพ่นสีแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ก็ ถือว่าสวยงามครับ เอาไว้ ดื่มกาแฟนะครับ หรือ น้ำหวานต่างๆนะครับ นะครับ ก็วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะครับ นะครับ ข้างบนก็จะมีลายกระเบื้องนะครับ ที่เราเอาวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ